อร์ครับเคียวเตอร์ตอนนี้อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นสาม
เคียวเตอร์นะ สี่หมื่นสามเพื่อนๆนะครับ ดูครับเป็นไฟแบบว่าสปอตไลท์ใช่ไหม
ครับใช่สปอตไลท์ครับเคียวเตอร์ครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะครับ วันนี้ผมจะมาถามความรู้สึกของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ใช้รถรุ่นนี้มานานแล้วว่าเป็นยังไงครับก็ไปพบกับอาจารย์กันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม รถที่อาจารย์ใช้อยู่นี่เป็นรถรุ่นไหนครับอาจารย์
เอ่อ บี เอ็ม พันสอง
อ๋อนี่นะครับ
ครับบี เอ็ม พันสองครับ จี เอสเอ
อย่า
ครับ
อ๋อ จี เอส เอ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปีไหนครับอาจารย์ครับ
ปีเอ่อปลายปีสิบเจ็ดครับ
ปลายปีสิบเจ็ดนะครับ อยากให้อาจารย์พูดถึง feeling และความรู้สึกหน่อยก่อนที่
feeling ครับโอ้โหมันมากครับก็คือว่า
มันมากนะ
ได้อรรถรสในการขับขี่ในในทางไกลนะครับ
ครับ
แต่ถ้าทางใกล้หน่อยมันก็ต้องคิดนิดนึงถ้าอยู่ในเมืองนะครับแต่ถ้าทางไกลเนี่ยแบบได้
<laughs>
feeling เลยครับ
ครับ
มัน
มันมากนะฮะอาจารย์พอจะรู้เรื่องเครื่องยนต์ไหมครับ เป็นเครื่องยนต์ยังไง
เครื่องยนต์สองจังหวะครับบ็อกเซอร์ครับ
เป็นเครื่องบ็อกเซอร์ใช่ไหมครับ
ครับบ็อกเซอร์สองจังหวะ
อ๋อสอง
เอ้ยสองสองสูบครับสองสูบ
สองสูบนะครับ
สองสูบครับ
คันนี้อาจารย์เคยค่อมไปไกลที่สุดกี่ไปไปถึงไหนไปเที่ยวไหนกัน
ไกลสุด ไปสุดก็ล่ารู้สึกว่ากาญจนบุรีสองครั้งแล้วก็
ครับ
เชียงใหม่ลำปางเชียงใหม่เชียงราย
อ๋อ <laughs> อาจารย์ไปแบบว่าเหลือแต่ต่างต่างต่างประเทศไปไหม
ไปคนเดียวครับ ต่างประเทศโอ้โหมันก็ต้องทำเรื่องอีกนานครับเพราะว่าถ้าเป็นข้าราชการแล้วมันก็ต้องทำเรื่องอย่างน้อยสามเดือนถึงจะไปได้
ยัง <laughs> ครับอ๋ออยากให้อาจารย์ไล่ของแต่งรถอาจารย์ก่อนว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะชิ้นแรกกันเลยครับ
ครับผม ครับ ชิ้นแรกครับการ์ดไฟหน้านะครับ Touratech ครับ
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
การ์ดไฟหน้า Touratech ราคาอยู่ที่ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดนะครับ
ห้าพันเจ็ดครับ
ช่วยได้เยอะนะอาจารย์ตัวนี้
ใช่ครับช่วยได้เยอะครับ
ถ้าหลอดไฟข้างในนี่แพงมากเลย
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ชิ้นต่อไปจะเป็นตัวไหน
ชิ้นต่อไปก็อ่าเคียวเตอร์ครับเคียวเตอร์
เคียวเตอร์นะ
ตอนนี้อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามเพื่อนๆนะครับ ดูครับเป็นไฟแบบว่าสปอตไลท์ใช่ไหม
ครับใช่สปอตไลท์ครับเคียวเตอร์ครับ
<laughs> ราคาไปสี่หมื่นสามนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับชิ้นต่อไปครับอาจารย์
และแล้วก็ชิ้นต่อไปครับ Touratech การ์ดแฮนด์ Touratech ครับประมาณหกพันกว่าบาทครับ
อ๋อฝาแกน
ครับครับฝาแกนต่อไปครับอ่าตะแกรงนะครับตะแกรง Touratech นะครับ
อันนี้มันเป็นตะแกรง
ตะแกรงอ่าอ่า
หม้อน้ำเหรออาจารย์
หม้อน้ำตะแกรงหม้อน้ำครับประมาณหกพันกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อผมเคยเห็นเคยเห็นนะครับว่าหม้อน้ำมันแยกกันซ้ายขวาอย่างนี้
ใช่ใช่ยกแยกขวาต่อไปครับท่ออ่าคอท่อครับ Akrapovic ครับสามหมื่นห้าครับ
ฟูใช่ไหมครับอาจารย์
ฟูครับฟูครับ
เป็นไทเทเนียมนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลย
ไทเทเนียมครับไทเทเนียมไทเทครับ แล้วก็แล้วก็ของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับของแต่งที่หนึ่งก็คือที่ขายไม่ได้ครับท่อ Akrapovic ครับ
นี่นะครับเพื่อนมาดูครับ
ครับ
อือหือสี่หมื่นนะครับนี่ครับพ่ออาคาสี่หมื่นนะครับรวมเฉพาะปลายนี่สี่หมื่นใช่ไหมครับ
สี่หมื่นกว่าบาทครับ ก็ไม่ไม่ไม่ก็คืออย่างอย่างละชิ้นก็คือคออย่างหนึ่งแล้วก็ปลายอย่างหนึ่งครับคนละราคา
ฟูมันเลย โอ้เย็ดเข้นะครับเพื่อนอ่าแล้วก็นี่ที่รถ
เสร็จแล้วก็
คู่บารมีใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้วก็กล่อง Touratech ก็ประมาณหกพันกว่าบาทครับเก็บเครื่องมือ
อ๋อตรงนี้เป็นกล่องใช่ไหมฮะ
ครับกล่องครับกล่องกล่องกล่องเก็บเครื่องมือครับ
อืม ครับ
ไม่ได้ใช้หรอกครับ
อาศัยไว้ให้มันมีนะ
ครับใช่ อันนี้ก็ไฟอ่าไอ้นี่ที่จับโทรศัพท์เซน่าครับ มีไอ้นี่ด้วย
มี ที่ชาร์จใช่ไหมฮะ
ที่ชาร์จหมายถึงว่ามีแบตแบตนะครับ แบตสำรองด้วยครับ
อ๋อ
ประมาณสามพันกว่าบาทสามพันสาม
อันนี้ ครับแล้ว จี พี เอส ใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์
อันนี้ก็อ่ากล้องหน้าหลังครับ บันทึกหน้าหลัง
เอามีกล้องด้วยเหรออาจารย์
ครับ กล้องบันทึกหน้าหลัง
เอา เอ๊ะ
เจ็ดรู้สึกว่าตัวนี้แปดพันห้า
ครับ
ครับกล้องครับนี่ครับตัวตัวข้างหน้าครับ ตัวข้างหน้าครับ
อาจารย์ครับมองเผินๆนี่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่กล้องเลยนะ
ใช่ครับกล้องบันทึกหน้าหลังครับ
มันเหมือนกับ
แล้วก็หลังครับข้างหลังก็มีครับ
อ๋อ อ๋อนี่ครับเพื่อนมาดูครับนี่นะ
บันทึกหน้าหลัง ครับบันทึกหน้าหลังครับ บันทึกหน้าหลังครับ
อืมสุดยอดนะครับ
ก็คงไม่มีอะไรเกินนั้น
ครับอาจารย์
accessory ก็
โอ้
อ๋ออันนี้อีกครับ
อะไรครับ
cam bar ตัวนี้ก็คือซื้อซื้อต่างหากก็คือซื้อต่างหากประมาณหมื่นเจ็ดเซตนี้ทั้งเซตเลยครับ
อ๋อแค่ตาของ ของ ครับเป็นการล้มในตัวด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับกันล้มนะครับ แล้วก็ไอเนี้ยกันล้ม Touratech ห้าพันเจ็ดครับ
นี่นะ เฉพาะตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เฉพาะตัวนั้น
โอ้โหสายทัวริงนี่ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอ้
ห้าพันเจ็ด ครับเจ็บหมด <laughs> แล้วก็อ๋อตัวนี้กาดข้างล่างลืมไปกาดข้างล่างตัวนี้
ครับ อ๋อจะเป็นแค่แค่กาด
กาดกาดกาดท้องเครื่องครับหมื่นหกพันหมื่นหกพันประมาณหมื่นหกพันเลยครับ
ครับกาด อ๋อ โอ้โหถือว่าจัดเต็มแล้วอาจารย์อาจารย์
ใช่จัดเต็มครับ
อือหือ
แล้วก็เอ่อกาดกาดหลัง
ครับ
กาดหลัง Touratech นี่ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นกาดที่ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเป็นกาดที่ใส่ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้รู้สึกว่าซื้อตัวลดราคาห้าพันเจ็ดครับ
ก็ถือว่านะส่วนระบบอ่าหน้าหลังนี่จะเป็นให้แม่ปั๊มเป็น Brembo มาเลยใช่ไหมครับอาจารย์โอ
ใช่ใช่ครับ Brembo หมดเลย้ครับ
อาจารย์ตัวนี้คือชุดส่งกำลังใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เป็นเฟืองครับเพลาขับเพลาขับเคลื่อนเพลาขับ
อ๋อเป็นเพลาขับเหมือนกับรถยนต์เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเหมือนกับรถยนต์ครับ
นี่ครับเพื่อนๆนี่เป็นโช้คหน้าหลังไฟฟ้าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้เป็นไฮแล้วนะเปลี่ยนเป็น soft แต่ก่อนนะ
ก็เป็นครับน่าจะเป็นตัวท็อปเลยครับตัวนี้ตัวท็อปแล้ว
<laughs> อาจารย์ไปเปลี่ยนเป็นของอะไรของ soft เหรอแต่ก่อนนะโช้คนะ
โช้คหน้าแต่ก่อนเป็นเป็น low เพราะว่า
เออเป็น low ให้ผมพูดผิด
เพราะว่าเพราะว่าเป็นของ
ครับ
บี เอ็ม low ไงคราวนี้ไปใส่แล้วมันไม่ค่อยได้ feel ก็เลยกลับมาเป็นตัว
<laughs>
normal ปกติ
อ๋อครับอาจารย์โอ้
เพราะว่าส่วนสูงเรามาเยอะไงไม่เหมือนไซส์ฝรั่งเราก็เสียวๆนิดนึง
ครับแต่ตอนนี้นี่สบายเลยใช่ไหมครับ
ก็ ก็ปกติก็คือขี่ไปแล้วตัว low ไม่ค่อย work เหมือนตัว normal ไม่ได้มันก็ขี่ตัวปกติเท่าของฝรั่งนะครับปาดเบาะลงนิดเล็กน้อย
ครับ ครับ <laughs> นี่บาทแล้วใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ปาดครับลงประมาณ
อ่า
สองจุดห้า เซน
อืม
ปกติปกติมันก็จะเต็มครับ ปกติมันจะเต็มตรงนี้ครับ
อ๋อมันจะสูงใช่ไหมครับ
ปาดเบาะปาดเบาะลงไป สองจุดห้า เซน
แล้วก็ขาตั้งคู่นี่มาให้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อผมนึกว่าต้องไปซื้อเพิ่มนะ
ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ
อ๋อตัวระบบเข้าเกียร์มีระบบคลิปไหมครับอาจารย์
ไม่ใส่ผมไม่ใช้ครับ ผมก็ชอบชอบแบบธรรมดาบ้านๆ
อ๋อกับกำคัดกำคัดดีกว่า
ชอบกำคลัตช์ชอบมัน
<laughs>
ชอบสายมันครับสายมัน
อ๋อครับเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรุ่นนี้ก็รายละเอียดของแต่งก็เดี๋ยวผมจะแปะอ่าลิงก์ไว้ด้านบนว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ ก็สอบถามได้นะนี่ระบบค่อนข้างจะเยอะฮะอาจารย์ใช้หมดหรือยังระบบ
ก็ทุกอันแหละครับ
ตั้งแต่อะไรนะ
ตั้งแต
คูด่มายังไง
เลนรถ Enduro Enduro Pro แต่ก็คือแต่ Enduro Pro ไม่กล้าใช้ครับ เคยเคยใช้ Enduro Pro ขึ้นเขาค้อครั้งหนึ่ง มันสะบัดผมครับสะบัดลงล้มเลย
รถล้มเลยใช่ไหมฮะโอ้โหแสดงว่ามันหนักเพราะมัน
ครับ ไม่ไม่ก็คือตอนนั้นเพิ่งซื้อมาใหม่ๆวันแรกเลย
ครับ
ก็ลองใช้ Enduro Pro ดูครับ โอ้โห หน้าซิดเลย หลุด
<laughs>
มือหลุดจากล้มคางเขาค้อครับ
ครับผม
วันแรกครับ
โอ้โห
<laughs> เออ
ล้มเลยใช่ไหม
ล้มเลยครับ
ตอนที่ล้มเนี่ยได้ใส่แก๊สบาร์ได้ยังอาจารย์ ใส่ชุด
ก็ก็ใส่ก็
อ๋อ
ก็ยังไม่ใส่ มันก็ถลอกเล็กน้อยครับ
ครับ
โอ้โห
<laughs> น่ากลัวมากเลย เอาเนี่ยเราไม่ได้เครื่องพันพันสองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ เครื่องมาสองครับ
บ็อกเซอร์เป็นสูบนอนข้างใช่ไหม
ครับสูบครับสูบนอนข้าง
อื
สองสูบ
มสุดยอดจริง
ผมชอบผมชอบเนี่ยข้อ
ๆครับ
คออาคาไทยไทยเทไทยเท
นี่นะอาจารย์ เอ้าอาจารย์มีการสะบัดซุกอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับโอ้ยมันมีของมันอยู่แล้วครับ ติดมากับรถ
เหรอ
อันนี้ติดมากับรถครับ อันนี้ติดมากับรถ
นี่อาจารย์ครับผมพูดโดยส่วนตัวผมผมชอบนะนี่โช้คตรงกลางนะมัน
เออโชคกลางครับ มีโชคกลางด้วย
แปลกมากเลยนะครับอาจารย์ผมเพิ่งเคยเห็นว่ารถนี้นี่มันใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ใช่ใช่นิ่มครับนิ่มครับ นิ่ม นิ่มมากจนบางทีตกหลุมอะตกหลุมจน จนไอ ไอคดเนี่ยมันตัวมีเอ่อไอนี่ไง
อะไร ล้อนะ
ล้อมันมีครับ
เหรอ
มีมีบุบครับ ตกมากกันแต่เราก็ไม่เป็นไรอ่ะ
แต่ ครับเพราะว่าระบบมันเยอะเนาะรถรุ่นนี้
ใช่ระบบเยอะครับ
นี่ที่เขาให้คำนิยามว่าเป็นยานแม่ใช่ไหมอาจารย์อ๋อยานแม่ของจริงนะนี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสายแบบ
ครับยานแม่นี่แหละยานแม่ ถ้าถ้าถ้าหมวกก็
touring big big นะ
ไอ้ตัวตัวหมวกนี่อยู่บ้านก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับสองหมื่นหก้โทรเทค
อ่าหมวกมาเดี๋ยวหมวกหมวกอาจารย์ โอ หมวกนี่ วางไว้มั่วไม่ได้เลยนะหายเลยเนี่ย
แล้วก็เซน่าเซน่าอีกหมื่นเอ็ด
ของแบบเซน่า นี่ครับเป็นของคู่บารมีกับสายอันเดินทางใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ฟังเพลงเป็นรับโทรศัพท์ได้ปกติใช่ไหมอาจารย์
ได้ปกติ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับอาจารย์ทำใบขับขี่ไบค์อย่างไรนะ เจ้า
โอ้อ่าอ่าอ่า ได้ใบขับขี่ตลอดชีพแล้ว
โอ้ใช่โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องถามครับ
โอ้ไม่ต้องหาใบขับขี่อาจารย์เอา
<laughs>
พูดถึงใบขับขี่ bigbike ช่วงนี้นะครับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ขับ
โอ้
bigbike นะครับมีนโยบายของทางรัฐมาเขาจะให้เราทำใบขับขี่นะครับก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะฮะขับขี่ใช้รถใช้ถนนแบบปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะต้องขอขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ข้อมูลนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ